ทุกคนขนมมาแล้ว เดี๋ยวเหอะ นี่แกลดน้ำหนักอยู่นะ
อ๋อกินหน่อยเออแค่ชิ้นเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได
ไม่ได้
้
อดทนหน่อยดีวะเพื่อน
ใช่ มองที่เป้าหมายดิ เหรียญทองรออยู่นะเว้ย
มองที่เป้าหมาย
โธ่ทำไมชีวิตนักกีฬามันลำบากแบบนี้วะเนี่ย
นาวา แกไม่กินเหรอ
<laughs> ไม่กินอ่ะ
ทำไมแกไม่กินน่ะ นี่ของชอบแกทั้งนั้นเลยนะ อย่าบอกนะว่า แกอกหักเหรอ
อกหักว่ะอกหัก
ไม่ใช่อย่างนั้น แค่คิดว่า ถ้าไอ้มงมันลดน้ำหนักไม่ได้4 กิโลอย่างที่โค้ชบอกอ่ะ อย่างน้อย ถ้าเราลดน้ำหนักของตัวเองได้สัก1-2 กิโลเราก็ยังพอช่วยอะไรมงได้บ้างอ่ะ เรือ ที่มันหนักมันก็เพราะว่าพวกเราทุกคน เราเลยอยากช่วยไอ้มงมันอ่ะ
แต่ว่า เอ้าพวกมึง
พวกเราทุกคน ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะเว้ย
ขอบใจพวกมึงทุกคนนะเว้ยกูจะตั้งใจลดเลย
ขอบใจพวกมึงนะเว้ย
สบายมาก
ค่อยกินวันอื่นก็ได้เนาะ